เคยไหมครับกลับบ้านมาเหนื่อยๆเนี่ยเราอยากจะซักผ้านะครับแต่พอซักผ้าแล้วนะครับเราก็ต้องเอาไปตากอีกซึ่งกว่าจะซักเสร็จเนี่ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะตากอีกก็เสียเวลาไปอีกครึ่งชั่วโมงสรุปวันนั้นนะครับจากจะได้นอนห้าทุ่มเนี่ยกลายเป็นได้นอนตีหนึ่งและเท่านั้นยังไม่พอนะครับเวลาเราตากผ้าเสร็จเนี่ยเช้ามาผ้าเหม็นอับอีกโอ้โหเรียกได้ว่าชีวิตนี่บัดซบมากๆจะเอาออกไปซักข้างนอกก็โอ้โหเครื่องซักผ้าก็อยู่ไกลเหลือเกินลำบากต้องขับรถไปอีกหรือถ้าเข็นไปเนี่ยก็หนักผมเลยจบปัญหาพวกนี้ด้วยเครื่องซักผ้าตัวนี้เลยครับมันคือ LG WashTower บอกได้เลยครับหลังจากที่ใช้เครื่องนี้เนี่ยเวลาที่ผมจะต้องมายุ่งกับไอ้เครื่องซักผ้าหรือว่าไอ้การปั่นผ้าอะไรพวกนี้มันลดลงไปเยอะเลยครับผ้าแห้งไม่เหม็นอับประหยัดเวลามากๆแล้วก็สะดวกขึ้นมากๆเลย มาครับเดี๋ยวเราพามาดูเจ้าเครื่อง LG ตัว WashTower ตัวนี้นะซึ่งก่อนหน้านี้ผมซักผ้าเรียบร้อยแล้วซึ่งมันน่าจะเสร็จแล้วเวลาที่เราจะใช้งานนะครับเราสัมผัสได้เลยมันก็จะมีพวกโหมดพวก what what time พวกเวลานะครับแล้วเราก็ตั้งค่าได้นะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากยุ่งยากเนี่ยเราก็แค่กดโปรแกรมตึ๊บตึ๊บตึ๊บมันก็สามารถใช้งานได้เลย นี่นี่มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้มันจะมีปุ่มเตรียมอบผ้าซึ่งเวลาที่เรากดนะมันจะขึ้นไฟอ่ะอย่างนี้อาจจะยังอ่าพอเรากดเตรียมอบผ้าใช่ไหมตัวข้างบนนี่พามาดูข้างบนข้างบนเนี่ยมันคือถัง สำหรับการอบผ้ามันจะทำการ warm warm รอนะครับซึ่งเราซักเสร็จปุ๊บเราสามารถเอาขึ้นมาปั่นต่อได้เลยพามาดูปลั๊กหน่อยนี่ซึ่งปลั๊กของเขานะครับมันจะมีเป็นเขาเรียกว่าออกข้างหนึ่งนะแล้วก็ออกตรงหนึ่งสำหรับใครที่กังวลว่าซื้อมาแล้วนะครับปลั๊กมันจะใช้ได้ไหมเนี่ยมันเสียบได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ดูปลั๊กแอปเสียบยากนิดนึงอ่ะพอเสียบแล้วนะครับมาดูตรงนี้ดูตรงนี้นี่เราก็จะยังกดไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดนั่นเองอ่าซึ่งเห็นไหมว่า interface เนี่ยมันแยกกันนะเราสามารถตั้งค่าแยกกันได้นะครับเรามาดูผ้าที่เราซักเสร็จแล้วกันดีกว่า นี่ หืมหอมอ่ะแล้วก็ ตัวด้านนี้นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าใช้ใส่อะไรแต่สำหรับผมเนี่ยใส่แค่ตัว น้ำยาซักผ้าที่ช่องนี้นะครับประมาณนิดนึงไม่ต้องเต็มก็ได้ประมาณสักฝาสองฝาเนี่ยผ้าก็เรียกว่าหอมได้เลยโอเคเดี๋ยวเราจะลองย้ายมาอบผ้ากันนะครับนี่ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งเลยคือฝามันเปิดทางเดียวกันนะครับบางรุ่นเนี่ยมันอาจจะเปิดซ้ายขวาที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้มันเปิดฝั่งเดียวกันเลยเราก็สามารถเปิดแบบนี้แล้วก็ใส่ผ้าเข้าไปนะครับย้ายจากข้างล่างขึ้นข้างบนได้แบบง่ายๆเลย
นี่ไงอันนี้ถังกี่กิโล
อ่าถังกี่กิโลใช่ไหมนี่สำหรับการซักเนี่ยมันจะได้สูงสุดถึงสิบสี่กิโลเลยแล้วก็ส่วนอบเนี่ยอยู่สิบกิโลแต่ว่าถามว่าสี่กิโลที่มันต่างกันเนี่ยมันขนาดมันต่างกันขนาดนั้นไหมไม่ได้ต่างขนาดนั้นคือสิบสี่กิโลกับสิบกิโลเนี่ยมันคือผ้ากองเดียวกันเนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้งสองได้ทั้งสองอันเลยอ่า
ก็แปลว่าถ้าใส่ข้างล่างเต็มแล้วข้างบนก็ใส่ได้เหมือนกัน
ถูกต้องถ้าข้างล่างใส่ได้ข้างบนก็ใส่ได้แน่นอนนี่แล้วให้ดูถังข้างในหน่อยดูถังข้างในเห็นปะดูความแบบสแตนเลสมันนะครับมันจะมี ตัวเขาเรียกว่ามอเตอร์ที่มันแบบปั่นตามเขาเรียกว่าตามผ้าตามชนิดผ้า เช่นแบบกางเกงยีนมันก็จะปั่นเป็นแบบหมุนหมุนซ้ายสมมตินะหมุนซ้ายปุ๊บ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 หรือถ้าเกิดเป็นผ้าแบบผ้ากีฬามันก็อาจจะปั่นแค่ครึ่งนึงเป็นการแบบปั่นตามชนิดเนื้อผ้านะครับซึ่งมันจะมี เอ ไอ ที่มันจะคำนวณอะไรของมันแหละไม่แน่ใจว่า LG เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวยังไงขึ้น insert ให้ดูแล้วกัน
มันมีโหมดเชื่อมโทรศัพท์ด้วยนี่
ใช่ใช่
Wi-Fi ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องนี่ตรงนี้สังเกตดูมันจะมีดาวน์โหลดโปรแกรมเราสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมที่ใช้ซักได้แต่ยังไม่เคยลองนะใครซื้อไปก็ลองไปลองดูนะครับส่วนตัวเนี่ยจะใช้แค่สองโหมดก็คือโหมดซักทั่วไปตรงนี้อ่ามันจะอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วก็โหมดซักด่วนเนี่ยชอบมากขอพูดหน่อยคือเคยลองใช้แล้วรอบนึงตัวนี้มันจะมีเขาเรียกว่าตัว Turbo Wash Turbo Wash เนี่ยคือมอเตอร์มันจะทำงานแบบเร็วแรงมากซึ่งการปั่นเนี่ยให้เดาว่าตอนนั้นใช้ปั่นเกียร์ดี
สี่สิบ
สี่สิบใช่ไหมทั่วไปมันประมาณสามสิบ
สามสิบ
สี่สิบตัวนี้สิบเก้านาที
สิบหก
สิบหกเออใช่อ้าวนี่รู้อยู่แล้วดีกว่าสิบหกนาทีเท่านั้นเองครับมันปั่นไวมากนะแล้วก็เท่าที่ไปดูคลิปคนอื่นใช้งานมาเนี่ยตัวอบผ้าเนี่ยมันอบได้สี่สิบนาทีด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นคลิปหนึ่งให้ดูนะครับว่ามันสามารถซักแล้วก็อบเนี่ยจบแค่หนึ่งชั่วโมงแล้วจบเลยอีกอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งนี่บีมันพามาดูนี่หน่อยนี่หน่อยเวลาเราซักผ้านะเราประสบปัญหาอะไรมองไม่เห็นถูกต้องปะ
อืม
แบบมืดไม่เห็นว่าผ้าอะไรคืออะไรนี่เขามีตัว แอล อี ดี ไฟตรงนี้
นี่จ้า
อ่ามันสามารถแบบ
ดู
มองเห็นข้างใน
สว่าง
เนี่ยว่าอะไรเนี่ยเป็นกางเกงนงกางเกงในเนี่ยเออ
ไหนหยิบหยิบออกมาว่าเสื้อข้างนอกอ่ะมันออกทึบๆแต่พอข้างในมันจะสว่าง
นี่นี่นี่แล้วดูข้างในตรงนี้มันจะมีรูอันนี้ใช่ไหมมันเป็นคือมันเหมือนเป็นอะแดปเตอร์เสริมที่เราสามารถใส่ตัวที่วางรองเท้าแล้วเราสามารถอบรองเท้าได้ด้วยครับเครื่องนี้อบรองเท้าได้
มันแขวนเหรอ แขวนเหรอ
มันเป็นเป็นแบบวางเป็นแผ่นวางๆอย่างนี้เลยแล้วเราเอารองเท้าไปวางในนี้ถังมันจะไม่ปั่นมันจะแค่ปล่อยลมร้อนออกมาอบตัวของรองเท้าได้
แล้วมันล้างได้ไหมเพราะว่าซักเสื้อกับรองเท้าในอันเดียวกันได้เหรอ
ได้ครับมันจะมีระบบอ่าทำความสะอาดถังอยู่นะซึ่งนี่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 มันอยู่ตรงนี้ครับดูแลถังซักซึ่งเราสามารถกดตรงนี้มันก็จะเหมือนมีระบบอะไรของเขาแหละที่มันจะดูแลถังซักได้นะแล้วก็มีโหมดนี้ด้วยลดรอยยับซึ่งมันจะทำการปั่นผ้าแบบเบาๆไม่ได้ปั่นแรงมันก็จะทำให้
ทนุถนอม
ใช่มันคือการปั่นถนอมผ้านั่นเองนี่แล้วก่อนหน้านี้คือผมเคยอบผ้าไปแล้วรอบหนึ่งซึ่งตรงนี้มันจะมีฟิลเตอร์อยู่ดูครับ
อุ้ย
นี่
คุณ
มันคือเหมือนว่าเป็นใยผ้าที่มันหลุดออกมาจากเสื้อผ้าเราถ้าเราตากไว้เฉยๆเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็จะยังอยู่ที่เสื้อผ้านึกออกปะแต่พอเราใช้เครื่องอบผ้าเนี่ยมันจะเหมือนตัวใยพวกนี้มันจะหลุดออกมาซึ่งมันจะช่วยแก้พวกลดฝุ่นลดแบบสำหรับคนเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยลดในเรื่องของพวกนี้ด้วย
อ๋อเพราะปกติเราออกมาจะต้องสะบัด
ถูกต้องถูกต้อง
แต่อันนี้เขาคัดกรองให้แล้ว
ใช่อุ้ย
เชี่ย
มีกระดุมมาด้วยเว้ยเฮ้ย
มันเก็บกระดุมมาด้วย
มันเก็บกระดุมมาด้วยดู
แม่งอะไรจะหลุดมันเอาหมดว่ะ
นี่โอ้โหแล้วมันมันเป็นฟิลเตอร์สองชั้นนะครับ ดูดิ
โอ้โห
ดูผ้าที่มันทำได้ นี่แค่ถังเดียวนะ
เพิ่งซัก ไปเออไม่กี่รอบเองเนาะ
ใช่ มันมาได้ขนาดนี้เลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทิ้งแป๊บนึงนะ อ่ะ นี่
ระวังลื่น
เราก็สามารถนำมาล้างฟิลเตอร์ออกได้นะครับ ล็อกมัน จึ๊บ แล้วก็เอามาใส่
ไปดูดปะวะ
ตรงนี้ ไม่ดูไม่ดูไม่ดู ขอบอกไว้นิดนึงนะ ใครที่จะซื้อตัวเครื่องซักผ้าตัวนี้นะครับ อย่าลืมทำเป็นตัวปลั๊กที่ต่อสายกาวลงดินด้วยนะครับ เพราะว่ามันใช้ไฟฟ้าสูง ระวังด้วยระวังด้วย อ่ะ
อ่ะผิดด้านนิดนึง
ปิดด้านนิดนึงปิดด้านนิดนึง มา เดี๋ยวเรามาเริ่มอบกันเลยดีกว่า ก็ปิดจึ๊บ ทีนี้ครับ เราก็ อบทั่วไป ผมก็ใช้อยู่สองโหมดนะ มันก็จะมีอบด่วนนะครับ แล้วก็อบทั่วไป แต่ผมชอบใช้อบด่วนเลย เพราะว่าอบทั่วไปเนี่ย มันนาน
แล้วนี่คือ signature นะคะ กดเฉยๆไม่ได้ต้องค้างสามวินาที
ถูกต้องครับ
มันถึงจะทำงานให้นะครับ
ทีนี้มันจะมีความกังวลแบบเฮ้ยผ้าเท่านี้ต้อง อบกี่นาทีต้องซักน้ำเท่าไหร่บาบาบาไม่ต้องครับ เครื่องนี้กดทีเดียวมันคำนวณให้ทุกอย่างอัตโนมัติเลย เรียกว่าสะดวกสบายนะ นอกจากประหยัดเวลานะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องผ้าอับอ่ะเรื่องเสียงเรื่องเสียงนิดนึงแวะเรื่องเสียงนิดนึง มันอาจจะมีเสียงบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ดังถึงขั้นแบบรบกวนนะ ไม่แน่ใจว่าตอนแม่อยู่ในห้อง
ไม่ดังเข้าไป
ไม่ดังเข้าไปเนาะ
นี่นะคะห้องแม่อยู่ตรงนี้
นี่ ไม่ดังเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ดังเลยค่ะ
ไม่ดังเลยนะครับ ก็เนี่ยห้องแม่อยู่อยู่ข้างในนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ดังเข้าไปจนนอนไม่ได้หรืออะไรนะ มันมันจะมีเสียงปั่นๆประมาณนี้นิดนึงให้ฟัง ก็ประมาณนี้เป็นการทำงานปกติของมันนะ อ่ะนี่เขาคำนวณมาเรียบร้อยนะครับ ว่าผ้าประมาณเนี้ยหนึ่งชั่วโมงสี่สิบแปดนาทีเนี่ยเพียงพอแล้ว แต่ถ้าเกิดเราอยากจะหยุดนะครับ ใช้แค่สี่สิบแปดนาทีแล้วเราแบบพอละ ก็มากดค้างตรงนี้กี่วินะ
สามวินาที
สามวินะครับ ตึ๊บ ก็เอาผ้าออกแล้วก็ปิดเครื่องได้เลยนะครับสำหรับการใช้งานเจ้า LG WashTower ตัวนี้ก็ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายมากๆ นี่ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมตัดสินใจซื้อเครื่องนี้ก็คือเรื่องของดีไซน์ด้วย เพราะว่าดีไซน์มันเนี่ยมีความแบบขาว clean นึกออกปะเออคือบ้านเราเป็นสีขาวนะครับ เราก็อยากได้อะไรที่มันแบบออกขาวๆนะครับ ซึ่ง LG WashTower ตัวนี้มันมีสีขาวนะ ซึ่งมันก็มีอีกหลายสีหลายรุ่น เราลองเลือกตามที่เราต้องการดูนะครับผมสำหรับผมเนี่ยชอบสีขาวก็เลยเลือกสีขาวมาเอสวยมากสวยมาก ส่วนเรื่องการระบายท่อน้ำทิ้งนะครับ ผมก็ทำเป็นตัวท่อต่อออกด้านนี้นะ มันจะมีสองสายนะครับ ทั้งสายเครื่องอบแล้วก็สายเครื่องซักผ้า ก็ต่อมาลงตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับ นี่ตอนนี้เรามีผ้าอีกหนึ่งกรองที่เราเพิ่งได้มานะ อย่างที่บอกครับข้อดีของการมีถังที่มันแยกกันแบบเนี้ย คือถ้าเกิดเราอบผ้าหนึ่งถัง เราสามารถซักที่ถังล่างได้ แต่ถ้าเกิดเราซื้อแบบที่มันเป็นซักกับอบในตัว มันจะต้องซักให้เสร็จก่อน แล้วก็อบให้เสร็จก่อน ถึงจะวนกลับมาซักได้อีกรอบนึง แต่อย่างเงี้ยเราสามารถอบผ้าได้ แล้วก็อันนี้ก็ซักต่อได้เลย เหมาะกับบ้านที่แบบมีครอบครัวสักประมาณ สามสี่ คนอะไรแบบเนี้ย อย่างเงี้ยเหมาะมาก อันนี้เป็นข้อที่ทุกคนควรรู้ไว้นะครับ ก็คืออย่าลืมวัดขนาดแล้วก็พื้นที่วางไว้ด้วย ระยะการเปิดฝาความจุที่เหมาะกับตัวบ้านนะครับ ว่าเราอยู่กันกี่คนความจุเท่านี้เนี่ยเพียงพอไหม อย่าลืมคิดพวกค่าใช้จ่ายแฝงนะครับ พวกสายต่อน้ำปลั๊กจุดระบายน้ำแล้วก็ค่าขนส่งการติดตั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดสั่งกับตัว LG เนี่ยน่าจะไม่มีค่าขนส่งนะครับ ใครบ้างที่ควรซื้อนะครับ หลักๆเลยคือพนักงานออฟฟิศแบบผมเองนะ บอกได้เลยว่าการมีเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้าในตัวแบบเนี้ยมันประหยัดเวลาได้เยอะมากๆ เราก็แค่โยนโยนโยนเข้าไปนะครับ กดซักด่วนตื้อตื้อตื้อพอซักเสร็จปุ๊บเราโยนเข้าเครื่องอบผ้าจบครับ วันนั้นเช้ามาหยิบออกมาใส่ได้เลยรีดนิดหน่อย หรือว่าจะใช้โหมดถนอมผ้าก็ได้ โหมดลดรอยยับอ่ะมันก็จะช่วยให้ผ้าเนี่ยมันไม่ได้ยับมากขนาดนั้น ต่อมาก็คือบ้านที่มีการซักบ่อยนะครับ ก็ตัวนี้มันมีเทคโนโลยีมอเตอร์ที่มันเวลามันปั่นเนี่ยมันก็จะปั่นตามชนิดผ้านั้นๆนะครับ ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีของทาง LG เขาก็โอเคมากๆ ใครที่ชอบซักผ้าบ่อยเนี่ยตัวนี้ก็น่าจะโอเคเลย แล้วการซักผ้าแบบฝาหน้าเนี่ยผมเคยได้ยินมาว่ามันจะสะอาดกว่าฝาบนนะครับ เพราะว่าพวกคราบพวกอะไรพวกนี้มันจะไม่ได้ติดเสื้อ อันนี้ไม่รู้ข้อมูลจริงแท้แค่ไหนนะครับ ก็ได้ยินมาดูตามแบบติ๊กตง ติ๊กต็อก อะไรแบบนี้ครับ ใครบ้างที่ไม่ควรซื้อนะครับ คนที่นานๆจะซักสักทีนึงเนี่ย ซื้อมาวางไว้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ควรซื้อมากๆเลยนะครับ มีพื้นที่จำกัดมากนะครับ ไม่สามารถวางความสูงขนาดนี้ได้เนี่ย อาจจะต้องซื้อเครื่องที่เป็นซักแล้วก็อบในตัวแทนอะไรแบบนี้ก็ไม่ควรซื้อเครื่องนี้ครับ คนที่ซักผ้านอกบ้านประจำอยู่แล้วนะครับ จริงๆไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่ถ้าเกิดซื้อเนี่ยก็จะช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางออกไปได้นะครับ แต่ว่าข้างนอกเนี่ยมันก็มีข้อดีอย่างนะครับ ก็คือเราไม่ต้องมาดูแลตัวเครื่อง ไม่ต้องมาเสียค่าไฟนะครับ เสีย สี่สิบ บาท ตึ๊ดๆๆๆ ก็สามารถซักได้เลยนะครับ แต่อันนั้นก็เหมาะสำหรับคนที่เขาสะดวกไง แต่สำหรับเราที่ไม่ได้สะดวกขนาดนั้นเนี่ย ผมว่าการซื้อก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่า พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเหมือนมีสปอนเซอร์นะครับ แต่สรุปแล้วนะครับ ไม่มีครับ ผมซื้อมาใช้ด้วยตัวเองเลย เพราะว่าไปเจอมาแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับเรามากๆเลย แล้วก็ประหยัดเวลาใช้ชีวิตได้ดีขึ้นมากๆ การลงทุนครั้งนี้เป็นการลงทุนที่ผมมองว่าโคตรคุ้มครับ เพราะว่าเวลาที่ผมต้องมายุ่งยากกับไอการซักผ้าตากผ้าเนี่ย มันได้หายไปเลย ใครที่สนใจผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ รอโปรโมชั่นดีๆเนี่ย ผมเห็นแตะหลัก สามหมื่น กว่าได้เลยนะ สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นแปดพัน อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งราคาตัวเครื่องเนี่ยในเว็บมันจะอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าๆ ลองหาโปรโมชั่นดีๆ เพื่อซื้อดูนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Dunk Story ด้วยนะครับ เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ